สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวชัยภูมิก็สิมาหลังเลิกงานครับผม สิมาขายกระป๋องเบียร์ครับผม กระป๋องเบียร์ครับ ห้ากระป๋อง 1 เชเกล หรือ 10 บาทไทยครับผม หลังเลิกงานครับผม บ่ว่าสิเป็นกระป๋องเบียร์หรือว่าขวดน้ำครับผม ขวดน้ำดื่มที่เฮากินแล้วเฮาบ่ต้องถิ่มครับ มันเป็นมูลค่าหมดครับผม เป็นมูลค่า เป็นเงินหมดครับผม หลังเลิกงานเก็บเล็กผสมน้อยครับผม อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาครับผม คนขยันบ่อดตายครับ อยู่ตรงไหนของพื้นที่โลกใบนี้ คนขยันบ่อดตายครับผม แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม แรงงานไทยกลางสงครามครับผม สู้อย่างเดียวครับผม เก็บเอาเงินอย่างเดียว จั่งใดก็ต้องสู้ครับผม นี่แหละครับผม กระป๋องเบียร์ก็เก็บเล็กผสมน้อยครับ บางคนก็กิน บางคนก็เก็บมาเนาะ ก็เก็บรวบรวมเล็กผสมน้อยครับผม หลังเลิกงานใช้เวลา นี่แหละครับผม เป็นยาจกอยู่ประเทศนี้ แต่ว่ากลับบ้านเฮาก็ยี่สบายเนาะพี่น้อง สู้ๆ ครับผม แรงงานไทยในอิสราเอลครับ